เรามาดูในหัวข้อนี้ครับเราจะเอา ค.ร.นนะครับมาใช้กับเรื่องเศษส่วนเรามาดูก่อนนะครับว่าเราจะใช้กับเรื่องเศษส่วนตรงไหนนะครับสมมุติเราเรามีเศษนะครับเศษก็คือตัวบนใช่ไหมครับส่วนก็คือตัวล่าง ไม่ว่าจะทำการบวกหรือการลบก็แล้วแต่เนี่ยถ้าส่วนไม่เท่ากันนะครับเช่นถ้ามันส่วนเท่ากันเอาเอาส่วนเท่ากันก่อนเช่นเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสองอย่างนี้ อย่างนี้นะครับเราก็สามารถจะบวกกันได้เลยใช่ไหมครับก็คือสองส่วนสองอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดข้างล่างเนี่ยมันไม่เท่ากันนะ อย่างตัวอย่างนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับเศษหนึ่งส่วนสามบวกสองส่วนสองนะครับ เศษหนึ่งส่วนสามบวกสองส่วนสองอย่างนี้เนี่ยด้านล่างไม่เท่ากันเห็นไหมครับก็คือตัวส่วนไม่เท่ากันการที่จะบวกได้เนี่ยเราต้องทำให้ส่วนเนี่ยเท่ากันก่อน นะการที่จะทำให้ส่วนเท่ากันเนี่ยนะครับเราต้องทำไมครับเราต้องมาหาค.ร.นก่อนนะครับ ในที่นี้เราจะหาค.ร.นของสามนะครับกับสองนะสามกับสองอันนี้มันเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นค.ร.นคือเท่าไหร่ครับคือหก นะ นะสามตรงสามกับสองเพราะฉะนั้นมีค.ร.นเนี่ยนะค.ร.นเนี่ยเท่ากับหกนะเพราะฉะนั้นเราเอาหกตั้งไว้ นะครับอย่างนี้ แล้วขีดเส้นบน นะครับ เห็นนะครับเอาให้ชัดๆแล้วขีดเส้นบน นะครับ แล้วคราวนี้ทำไมครับเอาสามเนี่ยครับไปหารหกนะเอาสามไปหารหกได้กี่ครั้งครับสองครั้งถูกไหมสาม สอง หกเอาสองที่ได้นะไปคูณกับตัวบนนะครับ สาม สอง หกเอาคูณกับตัวบนเป็นสองนะสอง หนึ่ง สอง ถูกไหมครับ ต่อไป เอาสองไปหารหกได้กี่ครั้งครับ เอาสองไปหารหกได้สามครั้งถูกไหมสอง สาม หกได้สามครั้งเอาไปคูณกับสองได้ได้เท่าไหร่ครับ สอง สอง สี่ อ่า ไม่ยากนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับสี่ สี่ส่วนหก สี่ สี่ สี่บวกสองก็ได้เป็นหก หกส่วนหก หกส่วนหกตัดกันหก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หกก็จะตอบเท่ากับหนึ่ง อ่า ไม่ยากนะข้อนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับเพื่อความเข้าใจไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ อ่าเรามาดูในตัวอย่างนี้นะครับสองส่วนสามบวกสามส่วนสองนะครับแล้วก็บวกสี่ส่วนเจ็ด เราเห็นแล้วไหมครับว่า ตัวด้านล่างเนี่ยมันไม่เท่ากันเห็นไหมครับตัวด้านล่างก็คือ ก็คือส่วนเนี่ยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราดูครับอันนี้เป็นจำนวนเฉพาะอันนี้เป็นจำนวนเฉพาะอันนี้เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นค.ร.นของมันก็คือเอาสามตัวนี้มาคูณกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค.ร.นนะครับนะครับค.ร.นของทั้งสามตัวนี้เท่ากับสาม สอง หก หก เจ็ดเท่ากับครับเท่าไหร่ครับสี่สิบสอง นะมีค.ร.นเท่ากับสี่สิบสองเพราะฉะนั้นเราก็จะหาได้เท่ากับ เท่ากับขีดด้านล่างนี้ก่อนนะครับขีดยาวเลยนะครับส่วนเป็นสี่สิบสอง นะแล้ว อันแรกสุดเราเอาสามไปหารก่อนนะครับเราเอาสามไปหารก่อนเอาสามมาหารสี่สองได้กี่ครั้งครับ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม หนึ่ง สามนะ สาม สี่ สิบสอง สิบสี่ครั้งนะสิบสี่ครั้งสิบสี่เอาสิบสี่นะครับคูณกับเท่าไหร่ครับคูณกับสองนะ แล้วก็บวกกับอ่าบวกกับตัวต่อไปตัวต่อไปคือเท่าไหร่ครับคือสองเอาสองมาหารสี่สองได้กี่ครั้งครับ สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สองก็ได้เป็นยี่สิบเอ็ดครั้งนะได้ยี่สิบเอ็ดครั้งเอามาคูณกับตัวตรงไหนครับตัวสาม นี่ทำให้ให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับนะครับแล้วก็มาบวกกับบวกกับตัวต่อไปคือเจ็ดเอาเจ็ดมาหารสี่สองได้กี่ครั้ง เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หก สี่ สองนะได้หกครั้งนะได้หกครั้งเอามาคูณกับอะไรครับคูณกับสี่ตัวบนใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็จะได้แล้วนะครับเราจะได้ว่าอะไรครับ สิบสองเอาสิบสี่คูณคูณสองได้เท่าไหร่ครับสี่ สอง แปดนะสอง หนึ่ง สอง นะเป็นได้ยี่สิบแปดบวกกับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ดคูณสาม สามคูณหนึ่งได้สามถูกไหมครับสาม สองได้หกร้อยหกสิบสามบวกกับตัวต่อไปหก สี่ ยี่สิบสี่นะครับ ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ส่วนด้วยสี่สิบสองใช่ไหมครับอ่า เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็จะได้ว่ายี่สิบแปดนะ ยี่สิบแปดบวกเท่าไหร่ครับบวก หกสิบสาม ยี่สิบแปดบวกหกสิบสาม บวกยี่สิบสี่ เท่ากับหนึ่งร้อยสิบห้า ได้เท่ากับหนึ่งร้อยสิบห้านะครับหนึ่งร้อยสิบห้าหารด้วยไอ้ส่วนด้วยสี่สิบสอง นะเป็นคำตอบของข้อนี้ ตัดได้ไหมเนี่ย สาม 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 เก้า สิบ สิบเอ็ด สามเอาไม่ได้แล้วนะเอาตอบแค่นี้แล้วกันนะให้เห็นชัดนะครับเป็นคำตอบ เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับแสดงว่ายังไงครับเราต้องหาค.ร.น.ใช่ไหมครับพอหาค.ร.น.ได้ปุ๊บนะก็เอาตัวตัวตัวส่วนเนี่ยไปหารกับค.ร.น.นะครับแล้ว แล้วได้เท่าไหร่นะครับก็มาคูณกับตัวตั้งข้างบนถูกไหมครับนะเอาตัวส่วนก็คือสองไปหารค.ร.น.ได้เท่าไหร่ได้ยี่สิบเอ็ดก็ไปคูณกับสามถูกไหมตัวคือตัวบนนะครับทวนอีกที ได้เจ็ดไปหารกับค.ร.น.นะเจ็ดเท่าไหร่เจ็ด หก สี่ สองใช่ไหมได้หกครั้งคูณกับสี่เห็นไหมครับแล้วก็บวกมาปกติไม่ยากนะครับ